ทนเหน็ดเหนื่อยยากเย็นด้วยแรงทะยานลวงตา
ถาม เมื่อคืนฝันว่าคุณยายเสีย ตื่นขึ้นมากลางดึกกังวลใจมาก แถมพอหลับลงไปก็ฝันต่อว่าเสียรถอีก ทั้งสองความฝันสมจริงสมจังเหลือเกิน อันนี้เป็นลางดีหรือลางร้ายครับ ไม่มีตำราฝันใดระบุได้ละเอียดขนาดฝันว่าเสียยายหมายถึงอะไร และยิ่งถ้าในคืนเดียวกันฝันว่าเสียรถเข้าไปอีก เมื่อนำมารวมกันคงต้องถอดรหัสกันซับซ้อนน่าดู ถอดไปถอดมาอย่างมากก็คงลงเอยเป็นถอดใจ แล้วเหวี่ยงแหให้ไปอยู่ในหมวดสูญเสียบุคคลและของรักของหวงเท่านั้น ฝันจะบอกอนาคตอย่างไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้ได้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือแค่ฝันผ่าน แต่ที่รู้แน่คือมันฟ้องว่าใจของเรายึดมั่นถือมั่นแรง ห่วงหาอาลัยและอาจเศร้าใจง่ายแม้กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เมื่อเล็งเข้ามาตรงใจที่ตื่นแล้วเลิกฝันแล้วจะเห็นว่าความฝันมันฟ้องเราชัดเจนเกี่ยวกับอุปาทาน มันฟ้องถึงใจที่เอาแต่ยึดมั่นถือมั่นยังไม่เป็นสาระ แม้ฝันผ่านไปแล้วก็ยังเก็บมาเป็นกังวลได้ เห็นอย่างนี้คุณจะยึดมั่นถือมั่นน้อยลงจิตใจโปร่งโล่งขึ้น และนี่อาจเป็นก้าวแรกๆที่พาให้เข้าใจตลอดจนเข้าถึงแก่นของพุทธศาสนาได้ จิตนี้ใจนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับยึดติดหลงติดดูดติดอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวไปวันๆมองรอบตัวเถอะ อะไรบ้างเล่าที่ไม่ต้องแปลไปอะไรบ้างเล่าที่ไม่เหมือนการดับลงของฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างมีขึ้นเพื่อหลอกให้ยึดให้หลงหวงไว้ว่าของเราหรือเป็นเรา สุดท้ายก็ค่อยๆแสดงความเสื่อมลง หดหายไปหมดสิ้นทั้งนั้น สำหรับตัวผมเองเวลาแปลฝันจะไม่แปลไปทางลางบอกเหตุที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่จะออกแนวดูให้รู้ใจตัวเองว่าที่ผ่านมามีอะไรให้ยึดติดหรือคิดอะไรอยู่ในส่วนลึก เมื่อจับได้ไล่ทันตัวเองเห็นอาการยึดเป็นเพียงสายโซ่ที่ล่ามใจเราไว้ ก็จะเห็นโทษของโซ่ที่ผูกเราไม่ให้เป็นอิสระ เมื่อเห็นโทษบ่อยเข้าใจก็จะยิ่งคลายบ่อยขึ้น เหมือนเอาเลื่อยมาบั่นโซ่ทีละน้อยพอนานเดือนนานปีเข้าโซ่ก็ขาดเองโดยไม่ต้องใช้กำลังให้เหนื่อยมากเลยครับ
ร่างหนึ่งที่นอนหลับไหลกับอีกร่างกายเธอในความฝัน เธอเป็นใครในนั้นจนลืมว่าเธอเป็นคนอีกคน เรื่องราวเธอใน ความฝันอาจเรียงร้อยกันจนดูสับสน แต่ความจริงมันคือผล ภาพจากใจเธอที่แท้จริง โลกในความฝัน นั้นเป็นแค่ภาพจำลองของใจ ดีหรือร้ายซ่อนเอาไว้คงทำไม่ได้รู้สึกอย่างไรปรากฏความจริง